สวัสดีปีใหม่ค่ะ และนี่ก็เป็นคลิปแรกของปี สองพันสิบเจ็ด ฝ้ายขอให้เป็นปีที่สุดยอดสำหรับทุกคน ใครที่ตั้งใจจะเริ่มต้นทำอะไรก็พยายามให้เต็มที่ และขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ถ้ายังไม่สำเร็จก็อย่าหยุดพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ เพราะมันจะทำให้เราเก่งขึ้นแล้วก็เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นทุกวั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 น สู้ๆค่ะ และวันนี้สิ่งที่ฝ้ายจะมาทำก็คือ ย้อมผมกลับเป็นสีดำค่ะ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวให้ดูผมสีดำขึ้นมาเยอะมาก อุ้ยดูในกล้องสีมันยังสดนะ แต่ในความเป็นจริงคือผมสีซีดมาก ตอนแรกก็คิดว่าจะย้อมเป็นสีอื่นแทน โดยให้รากมันเป็นดำๆแบบนี้แหละ เราก็ไล่ๆสีเป็นสีชมพูสีเขียวสีม่วง แต่ก็รู้สึกว่าพอแล้วดีกว่า ปีที่แล้วฟอกสีผมไปสามครั้งค่ะ สงสารสภาพผมตัวเอง ย้อมดำดีกว่าเนอะเราไม่ไปร้านด้วยเนอะทำเองเนอะเพราะอะไร เพราะว่างกค่ะ เอ๊ะ แต่สีแบบนี้ก็ดีอยู่นะ เอาละเราซื้อมาแล้วอะเราจะมาใช้สิ่งนี้โลแลแชมพูปิดผมขาว เชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่กล้าซื้อมาใช้ เพราะอะไร เพราะมันเป็นแชมพูปิดผมขาว มันดูแบบเป็นของคนแก่ใช่ป่ะ แต่ว่ามันดีมาก อันนี้ไม่ได้ขาย คือฝ้ายใช้มาตลอดเวลาที่ต้องการจะย้อมผมกับเป็นสีดำ เพราะมันไม่มีแอมโมเนียกลิ่นไม่ฉุนเลย แล้วเขาบอกว่ามันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ จริงไม่จริงไม่รู้แต่เราเชื่อ นี่ค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวฝ้ายจะต้องไปสระผมก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะดำเนินการขั้นตอนต่อไปนะคะฝ้ายจะทำเสื้อคลุมค่ะ โอ๊ยไม่ได้ยินเสียงตัวเอง โอเค จะใช้ถุงพลาสติกนี่แหละ ใหญ่ๆ เพื่อเวลาเราทำสีผมแล้วมันจะได้ไม่ไปเลอะตามเสื้อผ้านะคะ อ่า โอเค มีความ เฮ้ยเท่ว่ะ โย่ใส่ไปเดินโรบินสันนะคะเพื่อนๆ มีแบบนี่ด้วยนะ ไว้มัดเป็นชุดว่ายน้ำ โอเค เราได้เสื้อคลุมแล้วนะคะ ก็จะมาดำเนินการย้อมผมกันค่ะ ถ้าผมยาวหรือผมหนาจะต้องใช้อย่างน้อยสองเซตขึ้นไป เราก็เตรียมมาสามเซตอืมพอได้เช่นนี้แล้วเราก็ปิดฝาขวดแล้วเขย่าเขย่าให้เข้ากันค่ะ เขย่าให้มันเข้ากัน น่าจะเข้าแล้วแหละ มันได้แบบนิดเดียวเองอะเหมือนผสมเสร็จแล้วมันก็ยังได้แค่ครึ่งขวดเล็กๆเอง แต่พอไหมเนี่ย เริ่มแล้วนะคะ โอ้ยอย่าล้นโอ้ยขอกระจกก่อนเลยกระจก where are you หากระจกไม่เจอใส่เลยแล้วกันนะคะ โอ้ย ขอกระจกดีกว่า เจอแล้วค่ะ แต่ถ้ามันไม่ดำล่ะคะ ต้องระวังมันจะไหลเข้าหน้าเข้าตาเอานะ บอกใคร บอกตัวเอง เอาอีกแล้ว คิดถึงเพื่อนบ้านอ่ะ เราไม่ควรทำอะไรแบบนี้คนเดียวหรือเปล่า ดูมีความดำดำแล้วนะคะลำบากมาก หรือเราควรจะไปให้ร้านเขาทำดี กระจายรายได้สู่ชุมชนนี่หุยมันมันดำแล้วค่ะ เห็นมันน้อยๆนะ แต่ว่าใช้ได้แบบจะครึ่งหัวละ ข้างหน้าดำแล้วแต่ ยังแดงเถือกเมื่อยจุงไป เมื่อยแขนจุงไปเราต้องทำได้ค่ะ นี่ หมดไปหนึ่งค่ะ ดึงเสื้อให้กระชับนิดนึงที่จริงเราใส่เสื้อสีดำมาเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะ ก็ไม่ต้องกลัวอะไร โอ้ยมองไม่เห็นโว้ย ขอเวลาไปทำต่ออีกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาให้ดูค่ะ ใส่ถ้วยแล้วเราก็จะต้องรอประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วค่ะล้างออกเรียบร้อย จะเห็นว่ายังมีสีอ่อนๆลงเหลืออยู่นิดนึงนะคะเนี่ย โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างโอเค เราจะมารีวิวสีผมแบบในโฆษณากัน
I got one less problem without you.
สำหรับการย้อมผมในวันนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะคะ เดี๋ยวมาหาอะไรสนุกสนุกทำกันอีกในคลิปต่อไปค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ก็ด้วยนะ
They fighting for the number one spot though. Whoa. I got these bitches on lock though. Damn, I got these bitches on lock though. They tag me in the house and then they lock though.